นี่ก็จะไปโทษผู้สาวตัวคงไม่ได้แล้วครับ ลองปั่นลูกนี้ใส่ก้อยครับ
มาดูครับการแก้แก้เกมนะฮะของ Invisible ครับจะได้ผลหรือเปล่าครับส่งเจขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ครับ คุณด้านขวาครับบิ๊ก ตู้ เปิดยังติดครับแจ็ค
เห็น Invisible ชุดนี้แล้วต้องบอกว่านึกไปนึกมาครับคล้ายคล้ายนั่น Golden Boy นะครับครั้งหนึ่งเคยรวมตัวกันแล้วก็ใช้นักเตะเหล่านี้แหละครับ ห้าหกคนนี่แหละครับในภายใต้ชื่อทีม Golden Boy นะครับ แล้วตอนนั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับถึงแชมป์เลยนะครับ
อ๋อได้ถึงแชมป์ไปเลยฮะ
ใช่ครับโดยผู้เล่นชุดเนี่ยแหละครับอ้าวครับโอ้โห
โอ้
แล้วเป็นทางด้านโอ๊ตเนี่ยแหละครับ เอาจนได้ครับมาลูกนี้
แป๊บเดียวยิงแล้วนะครับ
อาศัยการต่อบอลผิดพลาดครับของ Invisible ครับ
ใช่ครับตัวเองยิงเสร็จนี่ ไม่ต้องพูดอะไรถึงเลยครับก็ต้องบอกว่ารองเท้าดีครับ
แล้วสองศูนย์ไปเลยครับนายพลขึ้นนำครับ
เป็นทางด้านนายพลทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามาครับยังเก็บบอลแหมเก็บไม่ได้ครับมิสเซิลได้บอลครับอยู่การครอบครองมิสเซิลครับจ่ายเข้ากลางครับ ทำไงหมุนออกมาดีครับมาที่บิ๊กครับติดครับแหมยังยังได้อยู่ครับ แทงออกมาทางซ้ายครับ ลูกนี้แทงอีกทีครับมาทางตู้ครับจ่ายเพื่ออีกทีครับ ลูกนี้โอ้โหผู้สองตัวครับปัดออกมาได้ครับแหมบอลยังไม่พ้นเขตอันตรายครับยิงอีกทีครับโอ้โหติดครับติดบล็อกครับแหมก็รถบัสครับครับตู้ครับ ผมโอ้โหทีนี้อ่าโดนไหลชนก็ไม่เป็นไรครับ แข็งแกร่งครับยังแข็งแกร่งอ่าลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์แล้วนะครับ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ทำได้สวยนะครับแต่ว่า ทางกองหลังได้พลครับตั้งรับได้อย่างดีครับก็เลยไม่เป็นประตูนะฮะ ยังเคลียร์มาได้ครับ โอ้ลูกนี้ครับเข้ามือครับ
เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ยังโดนสกัดทิ้งได้ครับเจ จับลงได้ครับเจ็ด ทางขวาบิ๊กทำจิ้งหนึ่งสองโอ้โหสามจังหวะนี้สวยครับหลุดมาบิ๊กจริงใจ อ้าวครับโอ้โหได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับลูกนี้ทำจิ้งหนึ่งสองสามดีครับ
นี่ครับต้องชมครับ แหมบิ๊กครับเติมจากด้านขวาครับซ้ายครับเข้าไปครับแหมอาจารย์อานิตที่เสาแรกครับเซฟไม่อยู่ครับเอาอะไรขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ แหมนี่ครับรักษาระยะความห่างครับอยู่ที่หนึ่งลูกครับ หรือมาต่อ ตู้จะดีดให้แซมยิงตามแล้วตรงนี้โอ้โหแม่ แม่บอลนี้ครับพลาดต่ำกว่านี้สักนิดหนึ่งครับได้ลุ้นเลยครับแม่กะจะเอาแบบชัวร์ๆครับ แม่แบบเน้นๆครับ
แล้วต้องบอกว่าโมเมนตัมเนี่ยเริ่มมาทางด้าน Invisible แล้วด้วยครับ หลังจากได้ประตูแก้คืนมาหนึ่งลูกนี่ก็ถือว่าได้กำลังใจครับ ต้องการแค่ลูกเดียวครับกลับสู่เกมครับจะถือว่าเสมอเลยครับ
ก็จะมีโอกาสครับเวลายังมีเหลือเยอะครับผ่านมาสี่นาทีเศษเองครับใน ต้นครึ่งหลังครับ แต่จังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะครับขึ้นมาของ Invisible ครับ พอเข้าตรงกลางครับเจครับ ขึ้นทางซ้ายครับ วางบอลยาวแล้วติดครับแม่ยังเก็บได้ครับเจดแต่สั้นๆครับบิ๊ก บิ๊กพลิกเข้าในครับอ่าแล้วโดนโอ้ครับของนายพลครับตัดได้ครับยังครองบอลอยู่ครับ ขึ้นไม่ได้ครับทางด้านของยินดีครับประกบตัวครับแจ็คเปิดสั้นๆให้โอ๊ตครับโอ๊ตพลิกมาแล้วลูกยิงอะไรครับไม่หาไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหโอ๊ตครับ ตามตำแหน่งนี้เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับแต่จังหวะนี้ครับลงต่ำมาแล้วครับเลือกยิงครับ และมีการขยับเปลี่ยนตัวครับของนายพลครับ ส่งหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะลงมาครับในระดับของแอดครับแทนทางด้านของแบ็คครับ ไปค่อยต่อเกมครับของ Invisible ครับ อ่าแล้วหยอดมาถึงตัวครับ เปิดเข้าในครับไม่เลือกยิงครับโอ้โห แม่ปกตินี่แกจะยิงครับแม่นี้ครับใจอย่างกับทะเลครับ
กว้างนะครับลูกนี้แต่ไม่มีเพื่อนเข้าใจครับก็เลยลอยลงในทะเลต่อไปนะฮะ
เปิดขึ้นมาได้ครับนายพลตัดได้ครับทางซ้ายครับตุ่นเปิดเข้าในครับให้โอ๊ต ปั๊มบอลกันก็เหมือนจะมีการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ นี่ต้องดูอาการเพื่อนครับ จังหวะที่ปั๊มบอลเข้ามาเมื่อสักครู่ครับ
ตัวขอโพยกันครับ
เจ็บแล้วครับเนี่ยทางด้านโอ๊ตครับ ตัวสำคัญของทีมเลยครับทางด้านโอ๊ตครับ
อ่า สปิริตครับมีการสปอร์ต เอฟ บี ที ครับ
หลุยมาด้านขวาครับ แตะโหลบมาเปิดมาที่เสาสองครับตุนตัดบอลลงเท้าขวายิงว่าข้ามคานครับ โอ้โหแม่เจ้ายิงนี่บอลติดเท้าครับ แต่มัน วางเท้าแล้วบอลมันข้ามคานครับ เดินสั้นครับของ Invisible ครับอยู่ที่บอลครับ เปิดมาแซมจับไม่อยู่ครับตู้ก็พลิกไว้ได้ครับ ลุกเกมครับ อยู่ที่อาจารย์อาร์ตครับ เปิดยาวครับของนายพลครับ ถึงผู้รักษาประตูอีกฝั่งหนึ่งเลย โยนมาครับแจ็ค แอด เคาะให้แจ็คจะเคาะขนาดเส้นครับ มันบอลมันแรงครับแล้วออกหลังไปเลยนะฮะ ไปค่อยต่อเกมครับของ Invisible ครับสกอร์นี้ต้องบอกว่าตามแค่ลูกเดียวครับค่อยๆเจาะค่อยๆเน้นครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับแม่ โยนยาวมาก็เหมือนเปิดได้กำแพงครับ เล่นสั้นมาครับพาบอลกระชากมาให้ตู้ครับ ตู้แม่ไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายที่ถึงทางด้านของอาจารย์อาร์ตครับ เปิดยาวจะให้โอ๊ตครับ แม่แล้วเข้าไม่ถึงครับ ยังได้พุ่มอยู่ครับ ของอินวีครับ ทุ่มมาเจ็ดเก็บบอลลงมีเวลาเจ็ดแม่จะไปน้ำเงินครับยังติดมือครับแถวสองนี้ บิ๊กครับบังมาเป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาที่เจดครับ แต่ให้บิ๊กครับตัดเข้าในให้เจดครับเจดใช้ตัวบ้างพลิกไปมาลงบอลแล้วไปเลยโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเจ้าบิ๊กนะ แม่ เข้าโอกาสตีเสมอครับ
ลีลาแกจี๊ดจ๊าดจริงๆครับ ออกข้างไปนิดเดียวครับเรียกว่าได้ลุ้นได้เสียวกันเลยทีเดียวครับ
แม่ที่ไหนได้ครับยิงไม่ตรงกรอบเพราะว่า แค่รองเท้าหลุดนี่เองครับ
แกบอกว่าแกไม่ได้ซื้อรองเท้าใหม่ครับ
หลังจากที่ถูก
คนก็ต้องซื้อแล้วนะครับ
อยู่ขึ้นมาอีกทีครับ แล้วลูกนี้ครับโดนเตะข้างหลังเลยครับฟาวล์ครับ แซมนี่ใช้ตัวบังครับแต่โอนี่เข้าไปด้านหลังเลยครับเสียฟรีคิกครับไปกับ Invisible นะฮะเราฟังสัญญาณนกหวีดครับ แซมครับวิ่งมาปั่นแล้วก็แหมบอลนี้ข้ามขาดครับ ยังแก้ไขได้ครับของนายพลเงียบขึ้นทางซ้ายครับโดยตุ่นครับเปิดข้างในครับตั้มจับไม่ดีปั๊มมากับเจครับตั้มได้ครับตั้มขึ้นมาทางซ้ายตุ่นถึงมาแล้วเปิดเข้ามาเสาสองไม่ไปแล้วนี่แม่ยัง super save ได้ครับตู้ก็ลงมาช่วยครับแต่บอลขึ้นมาครับตู้
เจ็บนะครับลูกนี้
เอาครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับผู้รักษาประตูเจ็บนะครับ
ประตูเจ็บครับผม
เกมบุกครับเบรกเกมนะครับใจ
เชิญเลยครับ เข้าไปดูเพื่อนเลยครับตอนนี้ครับ ยังไงต้องสวมด้วยนะครับสนับแข้งเนี่ยครับมันจะช่วยได้ครับ จากหนักบางทีจะได้กลายเป็นเบาครับจะได้ไม่หนักมากครับ ปะทะกันหนักๆเดี๋ยวบางทีนี่ต้องบอกว่าสนับแข้งนี่แตกเลยนะครับ
ยังไงต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
ต้องเก็บ
ไม่หักก็ขาดครับมีแค่นี้
ต้องเก็บร่างกายไว้ทำงานด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวกลายไปออกกำลังกายเสียการเสียงานกันไปด้วยนะครับ
ใช่ครับเรื่องของเครื่องป้องกันครับแม่ ยังไงทางทีมงานขอย้ำครับใส่กันด้วยครับพวกสลับแข้งครับ
ใช่ สนับแข้งเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับสนับมือไม่ต้องนะครับ
สนับมือนะครับไม่มีครับ วิ่งยัดเข้ามาครับแซม ปั๊มบอลยังยัดแซม
แล้วลูกนี้หนีบบอลครับ
แต่ตัดได้ครับของ Invisible ครับเจ็ดวางข้ามมาแล้วแม่ไม่ถึงครับทางด้านของเต้าแซมครับจับบอลลงไม่ได้ครับ
ยังนำอยู่นะสองประตูต่อหนึ่งครับ มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ
เปิดยาว และเออเอาแล้วไม่รู้ ไม่เจอครับชนคานแล้วออกหลังครับ
โอ้โห เหลือเชื่อเลยครับว่าต่อต่อลูกนี้ยิงชนคานครับดังเป้งไปเลยครับ
หลังนี้ไม่เตะครับนี่ครับต้องระวังครับ ข้างหลังนี้ไม่เตะครับ ถือว่ายังใจดีครับ เป็นญาติกับโปรกอฟโปรเบสธงชัยนะครับเพราะว่าใจดีครับ หาได้ฟรีคิกครับที่จะลุ้นประตูตีเสมอครับของ Invisible ครับโดยบิ๊กครับ ยิงมายิงไม่หนี่
ยังติดกำแพงครับ
เป็นลูกเตะมุมวิซิเบิลครับลูกนี้แม่โอ้โหเกือบจะเข้าโกลตัวเองครับอาจารย์นะครับปัดออกไปได้ครับ วิซิเบิลครับ
ย้ำอีกทีครับแม่ก็แต่มุมอีกทีเปิดมายังไม่ผ่านนะเสาแรก ปุ่ม ไหลขึ้นมาโบ๊ทจะเจาะลูกนี้ไม่ผ่านครับเอาละจังหวะสวนมาแค่คนเดียวกันนะโอ๊ต โอ๊ตดวลกับตู้โอ๊ตเอาชนะได้ครับลูกนี้ ได้ยิงด้วยครับแต่ว่ายังไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ เปิดเกมมาใหม่อยู่ทางด้านตู้ เจมาบิ๊กครับ เจ็ด เจ็ดริมเส้นจะไปลูกนี้โดนแย่ออกห้างครับเนี่ย มุมยาวโอ้โหข้ามเป้าอีกฝั่งหนึ่งเลยครับตู้ยิง ข้ามคานนะโอ้โห
อีกนิดเดียวครับแหมใกล้เคียงครับลูกนี้ใกล้เคียงจากคำว่าข้ามคานหรือขึ้นคานนะครับ
ต่างกันนิดเดียวนะขึ้นคาน
ต่างกันนิดเดียวฮะ
ขึ้นคานใช้ผู้หญิงครับ
ใช่ครับ ตลกหมูกระทะใช่ไหม อ้าวลูกนี้แหมโยนมายังเคลียร์ไปได้ครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับ ของ Invisible เจ้าบิ๊ก ตาดยาวขึ้นมาครับเป้าหมายอยู่ที่เอ่อ
ทางด้านแซมเนี่ยนะครับเป้าหมาย
นะครับต่อเกมมาต่อครับให้บิ๊กครับ
แล้วล้มลงไปเตะทิ้งเลยครับรัวครับเนี่ยแต่
อ่าแล้วจ่ายสั้นครับตั้มตัดได้แล้วเลือกยิงไว้แล้วไม่ได้ติดเซฟครับ
อ้าว
ลูกนี้ก็ขมิบทันนะฮะ
เดชครับ แหวกที่ด้านซ้ายครับตู้ตัดเข้าในเข้าขวายิงลูกนี้ทะลับแต่ครับออกหลังไปเลยครับ
โอ้นี่แรงไม่แรงดูครับสกัดทีล้มเลยครับ
ไอ้มุมเล่นเร็วมาครับ แซมยิงลูกนี้โอ้ยติดเซฟอาจารย์อาครับ
แม่เมื่อกี้เหมือนจะใช้หน้าเซฟหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่บุกอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแซมยกมาหน้าประตูโอ้โหบอลอีกแล้วครับเจ็บครับ
แม่ดูเพื่อนครับ
เป็นยังไงบ้างครับเข้าไปดูเพื่อนเลยครับ
แม่จังหวะ ขึ้นหม่งเมื่อสักครู่ครับ
เป็นยังไงหรือเปล่าครับนะแต่ มุมไปที่ใบหน้านี่อันตรายครับ
ยกขึ้นมาได้ครับ แตกครับ ไม่แตกนะฮะ <laughs> แอนตาซินก็ไม่แจกนะครับ
สปอนเซอร์ก็ยังไม่ให้นะครับเนี่ยยังไม่แตกครับ
อ้าวแล้วแซมจะกระโดดครับไม่ผ่านครับโดนซ้อนสองครับ
ตอนสองไม่เป็นไรนะครับ
แอด ถ้าซ้อนสามแล้วฮะ ตำรวจจับนะถ้าซ้อนซ้อนซ้อนสามครับ มาที่บิ๊กครับ จะแตะหลบเก็บตุ่นนี้ยังดักทางบอลได้ครับ ยังเป็นทุ่มอยู่นะฮะของ Invisible ครับทางขวาครับทุ่มมาให้เจดครับ แต่บอลหลบเข้าในครับยังไม่ได้ครับ ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะฮะ ทุ่มไกลมา กล้องหลังของนายพลครับยัง หม่งได้ดีครับ ทุ่มเข้ามาอีกทีแซมจะหม่งให้บิ๊กครับ จังหวะหม่งนี้โดน แรงเกินไปครับ
เวลาล่วงเลยมาโอ้โหเกือบเกือบจะเหลือสามนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
ผ่านไปค่อนข้างรวดเร็วครับตอนนี้เผลอแป๊บเดียวนำอยู่แค่ลูกเดียวครับแม่ข้างสนามต้องกระตุ้นนะครับต้องสมาธิครับหน้าในพลนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเวลา
สมาธินี้ต้องไปวัดนะฮะ
โอ้โห
นั่งนิดนึงครับไปนั่งสมาธิครับ
นี่คิด นี่คิดไม่ทันเลยนะครับ
ไปเดินจงกรมสักนิดหนึ่งครับเอาสมาธินะฮะ เอาเรื่องต่อครับของอินวีครับแซมครับ จับไม่อยู่อีกแล้วครับ คู่ต่อไปนี่เป็น beginner กับเดอะวูฟครับถือว่าเป็น big match ของวันนี้ครับจ่าฝูง beginner ครับจะเจอกับจ่าฝูงจากด้านล่างครับเดอะวูฟนะฮะ
ทีมบวยครับ พูดง่ายๆครับมันแตกต่างกันแค่กับหัวตารางแหละครับ
นี่ครับแค่กับหัวตารางก็เท่ากันนะฮะ อ้าวโอ้โหเรียบร้อยครับ แซมครับยิงด้วยซ้ายครับที่เสาแรกครับตีเสมอจนได้ครับเป็นสองประตูต่อสองครับ หลังจากบุกอยู่นานครับ Invisible ครับ
เอาบอกตรงครับคนภาคก็ยังอึ้งอยู่ครับเหวอเลยครับ โอ้โหตีเสมอลูกนี้สวยงามเลยครับ สองศูนย์กลับมาเสมอแล้วครับสนุกโอ้โหแล้วตู้เย็นเปิดมาลูกนี้จิ้ม เอ๊ะแต่ไม่อยู่ครับ
บทจนได้ครับโอ้โห เป็นประตูที่งดงามงามหยดเลยนะ
เข้าสู่ช่วงสองนาทีสุดท้ายครับ ยังไม่รวมทดเจ็บครับ เกมนี้สนุกเลยครับกลับมาเท่ากันครับสองสองครับ comeback กลับมาได้ครับของ Invisible ครับหรือว่า Golden Boy เก่านะใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูไม่ออกเลยครับว่าใครเป็นผู้ชนะครับอย่างนี้ปาปิก้าครับ
อะไรครับปาปิก้า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โห
เอาครับแม่ ขยี้ไปอีกทีครับตู้ให้มาแซม คนทำประตูตีเสมอโอ้โหยังไม่ได้หนักจริงครับลูกนี้ เปลี่ยนคนอุ้มนะให้ แจ็ค ถือมาลูกนี้เอาแล้วเข้ามาตรงกลางได้ครับ
กำลังใจมาเต็มครับ
แซมให้มาเตะไปหน้าโต้โห พลิกเลยครับ
สุดยอด แม่นี่ครับแล้วจบที่โบสครับแต่นี่ครับดีใจจะได้แชมป์เลยครับโอ้โหแม่ต้องชมเลยครับการต่อเกมของ Invisible ครับช็อตนี้ครับแม่ เริ่มจากตู้ครับไหลให้เจดครับแล้วเจดจบที่โบสครับแม่สามสองครับ Invisible ครับนำนายพลครับ
โอ้ หลังจากพอได้ประตูตีไข่แตกมาแล้วครับเกมแล้วตอนนี้กลายเป็นได้อินวิทจริงๆครับ สุดท้ายเอาจนได้ด้วยครับเจดยังไปได้ครับโอ้โหคนเดียวขึ้นมาสามต่อสองตัดเท้าลงไปอีกทีหนึ่งออกเนื้อใจไป ติดหน้าตู้บอล
โอ้โห สุดยอดเลยครับแม่เอาแกไปเป็นประตูทำไมครับเนี่ย แม่บทจะได้ครับได้มาติดติดครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับพนักงานเจดครับเหลือตะลุยมาในแดนของตัวเองครับ แม่ผ่านเรื่องของนายพลมาหมดเลยครับแล้วจังหวะสุดท้ายนี่ไหลครับ แหมอาซีให้เพื่อนได้สวยครับ
มากครับ
ยิงจังหวะแรกนี้ ยังติดเซฟครับแม่แต่ตามซ้ำอีกทีครับโดยโบ๊ทครับโหม่งเข้าไปนะฮะ ขึ้นนำสี่สองครับ นายพลครับยังมีเวลาครับยังไม่หมดทดเจ็บครับเปิดเข้ามาแล้วแต่ตั้มครับยิงด้วยซ้ายครับบอลนี้ข้ามคานออกไปครับ
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ ก็สู้ต่อไปแต่งหน้าทาปากแต่งตัวรอเลยนะครับ
อ้าวแล้วตู้ยังเก็บได้ครับตู้หยอดเข้ามาแม่โบ๊ทครับเข้าไม่ถึงครับแม่บอลมาสูงไปนิดนึงครับ
เพื่อนเปิดไปที่สามสามครับ
สองนาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บนี้สองนาทีครับ
โอ้นี่ถ้าไล่ขึ้นมาตอนนี้นี่ เวลาทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเนี่ยมีโอกาสเลยนะครับนายพล ก็ ต้องเอาใจเชียร์เอาใจลุ้นด้วยนะครับ แต่ขึ้นมาด้านซ้ายครับ แต่หลบได้หนึ่งให้มาเอฟทำชิงหนึ่งสองลงไปด้านซ้ายกระโดดมาหน้าประตูโอ้โหไม่ผ่านนะลูกนี้ตีทางด้านเอแล้วแม่ดูจังหวะโยนบอลนี่อย่างกับโบลิ่งเลยครับ
อ่ะแล้วได้ครับเจนครับขึ้นด้วยขวาเปิดยังติดแตกครับ ยังได้ทุ่มอยู่ครับ ตุ่มคืนนะอยู่ที่ทางด้านของเจ้าบิ๊กครับ บิ๊กเลี้ยงบ่าคนเดียวเข้าขวาแล้วยิงยังติดบอลครับแถวสองสามยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับข้ามคานเงี้ยมา ตีครับ แม่ต้องบอกว่า ในช่วงต้นครึ่งหลังนี้ นายพลครับนำอยู่ สองศูนย์ ครับ แล้วเป็นทางด้านของ Invisible ครับไล่ตีตื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ครับนำอยู่ สี่สอง ครับแม่ถือว่า comeback กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ครึ่งหลังนี่หนังคนละม้วนเลยฮะ เพราะว่าครึ่งหลังใช้ซีดีดูแทนนะฮะ
ไม่ได้ใช้ม้วนหนังใช่ไหม
ไม่ใช้ม้วนนะพี่ <laughs> สมัยนี้ไม่มีแล้วนะฮะ
ถูมาแต้มยกบอลให้โบ๊ท แต่ลูกนี้แรงเกินไปครับก็โดนทางด้านของอาจารย์อานิบีบมุมเข้ามาครับ
มาได้ดีครับจังหวะนี้ บอมยาวครับลูกนี้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งแหมแต่ควิดออกไปครับ อินวิซิเบิลครับออกมาทางขวาทางบิ๊กครับ บิ๊กเลี้ยงโอ้โหแกไขว้ครับ แหมไขว้ลูกนี้หลังได้ผ่านเป็นได้อยู่ครับบิ๊กทำยังไงจ่ายเข้าเจครับ เจแล้วลงหนึ่งดียิงมาสกัดแอคชั่นโอ้โห แหมไม่ได้ประตูครับ
ยังไม่ได้อีกหนึ่งลูกครับได้เตะมุมเท่านั้นครับของ Invisible ครับโดยเจ้าของเจ้าแซนครับยัดเข้ามาครับ แล้วเสียงนกหวีดยาวนะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับจับไม้จับมือครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันครับในเกมนะฮะจบเกมก็ขอโทษกันครับ ตั้งแถวครับที่กลางสนามครับ
อินวิซิเบิลครับแหมแซงนำอย่างสุดมันครับ สี่ประตูต่อสองนะครับ
นี่ครับยังไงต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งสองทีมครับ จบเกมก็ จับไม้จับมือครับให้อภัยกันไปครับ เป็นเรื่องปกติครับเกมฟุตบอลครับการกระทบกระทั่งกันครับ